ถ้าเราไม่ปกป้องศาสนาแล้วใครจะปกป้องศาสนาแล้วลูก ถ้าเราไม่ปฏิบัติปฏิบัติตามแล้วใครปฏิบัติตาม มันมีแต่เลอะเลอะเทอะเทอะหลวงปู่หลวงปู่ไม่ลงใครจริงๆนะ นี่ไปกราบใครแล้วลูก ลูกจะไปกราบใครแล้วพ่อจะถามลูกนี่ มันกราบไม่ลงจริงๆนะลูกนะ อืมพอเห็นว่าเจ้าคณะภาคคือถอยแล้วเรานี่ พอเห็นว่าเจ้าคณะใหญ่ถอยแล้ว มีอยากกราบไม่อยากไหว้แล้ว ถ้าไม่มีพระองค์สังฆราชโดดเด่นโอ้ที่เราคงจะขยาดไปหมดนะ ดียังมีพระองค์สังฆราชถึงเป็นศิษย์หลวงปู่ฟั่นอาจาโล ท่านเป็นพระที่มีความสง่างามด้วยศีลวิสุทธิสมาธิวิสุทธิปัญญาวิสุทธิ ไม่แก่ชราภาพ เกือบร้อยหรือเป็นร้อยแล้วนั่นนะ เห็นไหมล่ะพระองค์ก็ยังสง่างาม ออกมาปกป้องหลักธรรมหลักวินัย แต่พระเราไม่ยอมที่ โอ้ขุดค้นไปเรื่อยๆขุดค้นไปเรื่อยๆนะลูกนะ มีแต่ระดับ อันนี้กำลังจะลากคอพระเทพพระราช พระสมเด็จออกมาแล้วนี่ หนักๆแล้วนี่ โอ้มีเงินได้ยังไงนะ เราก็ไม่เคยเห็นหรือว่าเราเป็นพระกระจอกงอกง่อย <laughs> เราเป็นพระป่าไม่มีลาภสักการะความสรรเสริญเดินจ่อเพราะเราก็ไม่สนอยู่แล้ว เราไม่สนใจกับเปลือกศาสนาอยู่แล้วนี่ นี่พวกเปลือกพวกกระพี้พวกใบพวกกิ่งพวกก้านหลวงปู่สนแก่นศาสนา นั่น หลวงปู่สนตรงนั้น ใครจะว่าเราบ้าเราบังโอ้ยเราไม่เข้าไปก้าวก่ายหรอกของพวกนั้นน่ะ แล้วแต่ครูบาอาจารย์แล้วแต่หมู่แล้วแต่คณะกราบใครลง เรื่องธรรมเรื่องวินัยนี่เหมือนกับจะจางหายมันควันบุหรี่เลยนะ เจ็บมาอวดว่าตัวเองเป็นผู้เลิศเป็นผู้ประเสริฐ พอเราพูดขึ้นเราว่าน้อยไปประมาทคนนั้นคนนี้จะตกนรก หลวงปู่ยอม นี่แหละหลวงปู่ยอมตกนรก หลวงปู่ไม่มีคำว่าโสกทาน ขอให้หลักธรรมหลักวินัยยังอยู่ แม้หลวงปู่จะตกนรกชั่วกับชั่วกันขอให้หลักธรรมหลักวินัยไม่จางหายมันควันบุหรี่หลวงปู่ยอม นี่คือหลวงปู่นะอย่าลืมนะ มีแต่พวกเปรตพวกผีมันเต็มโลกเต็มสงสาร น้ำตาร่วงน้ำตาร่วงไม่ไหลพวกเราที่เป็นพระดีนั่นนะ ที่เป็นบาสวิกาดีนั่นดูเอาที่ นี่ไปกราบใครเลยลูก สมัยก่อนนี่พาลูกพาหลาน ไปกราบพ่อแม่ครูอาจารย์วัดนั้นวัดนี้ ถึงวันนี้ไม่อยากขยับ นี่นะ เงินค่าน้ำมูกน้ำมันที่ลูกช่วยเหลือกันคนละเล็กคนละน้อยเติมน้ำมันไปกราบพระครูอาจารย์ เอาไว้ช่วยคนตกทุกข์ได้ยากตัวละกรรมลำบากจริงจะดีกว่า ท่านรวยแล้ว มีเงินคนละร้อยล้านพันล้านแล้ว พระเราเนี่ยนะ นู่นคนที่ตกทุกข์ได้ยากตัวละกรรมลำบากแม้แต่เงินหาหมอก็ยังไม่มีอยู่นั่นจะว่าไง โอ้มันน่าสงสารสัตว์โลกนะ โอ้ก็ใช่สัตว์โลกอยู่ตามกรรมเกิดตามกรรม อยู่ตามกรรมตายไปตามกรรมก็เข้าใจ แต่หน้าที่ นี่แหละพ่อพระแม่พระเป็นยังไงเนี่ยไม่มีใครทราบเลยเนี่ยพุทธศาสนาเป็นยังไงไม่มีใครทราบทราบแต่ว่านี่โกนหัวของผ้าเหลืองจะมาทำบุญที่นี่นี่คือตนบุญ ดังที่เห็น ถ้าลองจะดึงกันจริงๆสืบกันจริงๆเนี่ย หลวงปู่ว่าจะเหลือพระจักสิบรูปไหม จะเหลือไหม ความบริสุทธิ์จริงๆด้วยศีลวิสุทธิสมาธิวิสุทธิปัญญาวิสุทธิ นี่สืบจริงๆจะถึงสิบรูปไหม ไม่ต้องเอาร้อยรูปนะลูกนะสิบรูปจะถึงไหม มันเทวดาเข้าฝัน ในสมัยที่หลวงปู่อยู่ป่านั่นน่ะ จำปีพศไม่ได้ มีพระดีอยู่เพียงห้ารูป รู้แค่นั้น เอ้ยมีแค่นั้น เทวดาเข้าฝัน เอาฝันแล้วก็ฝัน พอฝันก็ธรรมดาของคนมีกิเลสก็ฝันนั่นแหละ อะไรคุยกันดี ไม่ได้ถามชื่อเทวดานะ อืมแต่เจ้านี้ มากราบด้วยความเคารพก็เลยคุยกันเรื่อง พระดี อยู่ในประเทศไทยเดี๋ยวนี้นะ มีเยอะไหมเราว่างี้ เพราะครูบาอาจารย์ไม่มีญาณหยั่งทราบ เพราะก็เป็นผู้ตุปุถุชนผู้ที่หนาด้วยกิเลส เปรตผีก็กินในหัวจิตหัวใจอยู่ตลอดเวลาอะไรว่างั้น การที่จะปกป้องหลักธรรมวินัยปกป้องพระพุทธศาสนา ก็จะต้องให้ถึงที่สุดแห่งธรรมเสียก่อน แต่นั้นก็เป็น นิสัยวิสัยวาสนาบารมีของพ่อแม่ครูอาจารย์ผู้ที่สั่งสมอบรมบารมีมาอะไรบ้างนั้น แต่อาตมานี่ต้องการที่จะอยู่ป่าอยู่เขาเพื่อ ตัดสินปัญหาโค่นอวิชชาโค่นตัณหาเผาตัณหาเผาอวิชชาเข้ามรรคเข้าผล แล้วก็อยู่ป่าอยู่เขารูปเดียวจนตายจนตายตามสติกำลังปัญญาที่ไม่ได้สั่งสมอบรมมาเราเลยว่างี้ นั้นจึงอยากจะทราบว่าเดี๋ยวนี้มีพระดีกี่รูปเนี่ย ที่จะปกป้องหลักธรรมหลักวินัยปกป้องพระพุทธศาสนาให้เจริญมั่นคงรุ่งเรืองสืบสืบไปได้ โอ้ท่านพระอาจารย์ว่านี่เทวดาว่า เดี๋ยวนี้มีพระดีอยู่ห้ารูป ยกใครล่ะเป็นเอก เป็นหนึ่งจะได้เข้าใจจะได้รับทราบจะได้รู้ได้เห็นยกองค์หลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโนวัดป่าบ้านตาดเป็นอันดับหนึ่งของพระในสมัยปัจจุบันที่สละเป็นสละตายเพื่อปกป้องธรรมวินัยนั่นหลักธรรมหลักวินัยจะไม่ให้จางหายเป็นควันบุรีจึงยกองค์หลวงตาขึ้น นอกนั้นก็สำรองมาสี่รูปรวมกับองค์หลวงตาห้ารูป เห็นไหมล่ะ มีพระดีแค่นั้น พี่นาวนะ พระดีนี่ก็ไม่ได้บอกว่าเป็นศิษย์หลวงตา เทวดาเข้าฝันไม่ได้พูดว่าพระดีนั้นเป็นศิษย์หลวงตา และเป็นศิษย์พ่อแม่ครูอาจารย์รูปนั้นรูปนี้พระดีนี้ คือศีลท่านจะไม่ด่างพร้อยศีลวิสุทธิสมาธิวิสุทธิปัญญาวิสุทธิจะจะพร้อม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 หมดไม่มีคำว่าด่างพร้อยใดๆเลย นี่คือความเป็นจริงเป็นอย่างนั้น เราก็มาพิจารณาไตร่ตรองโอ้ ถ้าพระดีมีแค่ห้ารูป พระ อีกสองแสนสามแสนรูปล่ะ เป็นพระเรื่อยๆซ้ำๆแล้วจะสู้เขาได้ยังไงนั่น เราก็พิจารณาไตร่ตรองตัวนี้แหละ แล้วจะสู้กันได้ยังไง มันก็เหมือนกับการทำสังคายนาครั้งที่สอง โดยพระอเรวัตเถระกับพระยศเถระ มีพระดีไม่กี่ร้อยรูป มีพระเลวๆซ้ำๆตั้งหมื่นตั้งแสนรูปทำสังคายนา แล้วมันจะเข้ากันได้แล้วมันจะสู้เขาได้ยังไงเราว่างั้นนะเราคิดนึกถึงต่อเขาเรา เขาก็เลยถามเทวดาต่อไปว่าฝัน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  นั่นเทวดาผู้ทรงฤทธิ์ทรงเดชทรงอานุภาพ ทำไมจึงไม่ปกป้องหลักธรรมหลักวินัย ทำไมไม่จัดการกับพระกลุ่มนั้น ให้พระกลุ่มนั้นได้หลาบจำเสียบ้าง พุทธศาสนาจิตจะได้เจริญรุ่งเรืองและมั่นคง พวกเธอก็แสดงกายไปสิเหมือนสมัยพุทธกาลนั่น นั่งไปพร้อมปราสาทที่ แสดงโอภาสสว่างสวัยด้วยมหาบุญมหากุศลที่เราว่า พวกมนุษย์หรือพวกพระ มันจะได้กราบพระพุทธเจ้าอย่างสุดหัวจิตหัวใจมันบ้าง อุ้ย อย่าเลยท่านพระอาจารย์ว่าเงี้ย เมื่อคนไม่มีความเชื่อความเลื่อมใสแล้วนี่แม้แต่พระพุทธเจ้าก็ไม่สามารถโปรดได้ มันได้แค่นี้ มันพวกผมที่จะนั่งไปในวิมานเหาะอยู่บนนภาอากาศไปประกาศถึงมหาบุญมหากุศล มันก็ไม่ฟังหรอก มันก็คงจะถ่ายภาพเอาไปออกโซเชียล ว่าเอ้ยเจอมนุษย์ต่างดาวอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วก็ได้ลาภสักการะความสรรเสริญเยินยอมันนั่นแหละ สู้ดีอย่างนี้ดีกว่ามันเปิดมิติไม่ได้นะท่านพระอาจารย์ ผู้ที่เปิดมิติได้ก็คือนี่ ผู้ที่ศีลวิสุทธิสมาธิวิสุทธิปัญญาวิสุทธิเหมือนท่านพระอาจารย์ ท่านพระอาจารย์ก็รู้นี่ นี่พุทธเจ้าตรัสแล้วเห็นไหมล่ะ นี่เทวดาเขาอยู่ในสมัยพุทธกาล อย่าเลยอย่าเลยอย่าเลย ลัทธิอื่นศาสดาอื่นว่าพูดกับผีได้พูดกับเทวดาได้โปรดผีโปรดเทวดาได้อย่าเลยอย่าเลย นั่นน่ะไม่มีทางไม่มีทางมีแต่เราตถาคต กับคณะสงฆ์ที่เป็นจิตอรหันต์เท่านั้น ที่โปรดวิญญาณเทวบุตรเทพธิดาได้ศาสนาอื่น ลัทธิอื่นอย่าเลยอย่าเลย พุทธเจ้าตรัสแล้วหนึ่งไม่มีสองนครท่านพระอาจารย์ เห็นไหมล่ะขนาดฝันนะ เทวดาก็ยังมาพูดให้ฟังว่าพระไม่ดีเยอะ ผมไม่อยากกราบพระครูบาอาจารย์รูปไหนนะท่านพระอาจารย์ นี่นะ ท่านพระอาจารย์ไปไหนเออ ท่านพระอาจารย์ไปไหนมาไหนนี่ ท่านพระอาจารย์ก็รู้นี่ในสมัยที่ท่านพระอาจารย์ยังไม่ได้เข้าสู่ป่า ว่าพระเป็นยังไงเออก็รู้ ก็เป็นอย่างนั้น แต่ทำไมพวกเธอเนี่ย จึงรู้ว่า อาจารย์จะไปไหน ส่งข่าวให้กันทราบแบบไหน จึงมีพวกเทวดามากราบมาไหว้กันเยอะแท้เราเลยว่าอย่างเงี้ย ทีนี้พูดถึงเข้ากันได้โดยท่าท่านพระอาจารย์ว่า ความบริสุทธิ์ของศีลความบริสุทธิ์ของสมาธิความบริสุทธิ์ของปัญญา ผู้ที่ไม่ปรารถนาใดๆเลย ผู้มีเจตนาที่หวังมรรคหวังผลหวังหลุดหวังพ้นอยู่ป่าเป็นวัด จะไม่กลับสู่โลกภายนอกอีกนี้แล พลังอานุภาพ เวลาท่านพระอาจารย์เดินไปไหนด้วยการสร้างบารมีที่สั่งสมอบรมมาหลายภพหลายชาติ แผ่นดินจึงกระเทือนเลื่อนลั่น อยู่ไม่ได้หรอกท่านพระอาจารย์ เวลาท่านเดินไปไหนมาไหนนี่เหมือนกับ ฟ้าดินถล่ม พวกผมจะรับทราบกันต่อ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 บอกกันไป ใครมีฆ้องมีระฆังก็ ทำให้มีเสียงฆ้องเสียงระฆังกังวานเหมือนท่านที่พระอาจารย์เห็นนั่นแหละ ใครมียนต์ก็นั่งยนต์ไปเสียงกระหึ่มไปในป่าในเขาเหมือนที่ท่านพระอาจารย์เห็นนั่นแหละ ฝัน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  นั่นมีพระห้ารูป ที่เป็นพระดี ที่เป็นพระแท้เป็นพระสุปฏิปันโนปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอยู่ในธรรมในวินัยอย่างสมบูรณ์บริบูรณ์ในสมัยนั้นที่เราอยู่ป่า พี่นาวนะลูกนี่ เดี๋ยวนี้เยอะ เยอะในโลกโซเชียล แต่เป็นพระดีไหมล่ะ หลวงปู่ก็จะถาม อุบาสกอุบาสิกาผู้ที่ใฝ่ใจในธรรมและหมู่คณะที่ใฝ่ใจในธรรม เต็มในโลกโซเชียลและเป็นพระดีเป็นพระแท้ไหม อยู่ในธรรมวินัยที่สมบูรณ์บริบูรณ์ไหม นั่นเรื่องของเรื่องมัน พระดี ดีแบบไหน พวกเราก็ไม่ทราบอีก พระชั่วชั่วแบบไหนพวกเราก็ไม่ทราบอีก คนนั้นว่าดีก็ดีกับเขาคนนั้นว่าชั่วก็ชั่วกับเขาเพราะเราไม่ทราบเรื่องธรรมวินัยนั่นเรื่องของเรื่องมันมันก็เลยเป็นอย่างนี้ก็ไม่ทราบว่าดีหรือไม่ทราบว่าชั่วละ หมู่ว่าไม่ดีก็ไม่ดีกับหมู่นั่นแหละ มันที่ก็ด่าเรานั่นแหละ หลวงพ่อน้อยสมควรที่ไปตกนรกแล้ว หลวงพ่อน้อยแปลว่าหมู่ว่าพวกไม่ดูตัวเอง ว่าพระเถรานุเถระชั้นผู้ใหญ่ไม่ดูแลตัวเองเลยไอ้ไม่ดูตัวเองว่าเป็นพระแบบไหนเป็นพระกระจอกงอกง่อยเป็นพระไม่มีลาภสักการะ สมน้ำหน้า ยังอวดอ้างสรรพคุณไปก้าวร้าวพระครูอาจารย์รูปนั้นรูปนี้ เห็นไหมเขาด่าเรา เอามันเลย พวกเรามาถล่มมันเลย ไอ้พระปากกล้า ด่าคนนั้นด่าคนนี้ไม่มีหรอกแบบนี้วะเห็นไหมล่ะ มีแต่แบบนี้นะลูก ทราบไหมว่ากล้าแบบไหน ทราบไหมว่าสัมมาวาจาแบบไหน เราไม่ทราบเลยอะ สัมมาทิฏฐิแบบไหน เราก็ไม่ทราบ มิจฉาทิฏฐิแบบไหนเราก็ไม่ทราบสัมมาวาจาแบบไหนมิจฉาวาจาแบบไหนเราก็ไม่ทราบ ทำไมจึงไม่ค้นในตำราล่ะสัมมาวาจาผู้ที่พูดชอบแล้วตามธรรมตามวินัยนั่น วาจาที่ไม่ได้สอดเสียด ผู้ประพฤติปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ตามธรรมวินัย มีพระรูปไหนล่ะ ที่สมบูรณ์บริบูรณ์ด้วยศีลด้วยจิตวัตรที่งดงาม มีกี่รูป นี่มีห้ารูป ในพระองค์สังฆราชนี่แหละยกไว้ละ ยกไว้ละ ตอนนั้นรูปอื่นเราก็ยังไม่เห็นเห็นแต่แก่ชราภาพพ่อแม่ครูอาจารย์เราก็ไม่เข้าไปก้าวก่าย มึงจะด่ามึงจะว่าเราไม่ทุกทานหรอก เวลาที่ถูกด่าถูกอะไรเราก็วกมาดูที่ตัวเองว่าเราผิดพระวินัยข้อไหนบ้างไหม ถ้าเราผิดพระวินัยข้อไหนเราก็กราบสาธุกับเขาเราก็จะได้แก้ไข แต่ถ้าเราไม่ได้ผิดพระวินัยข้อไหนเราก็เป็นปกติ ถือว่าพวกที่ด่าเรานั้น เป็นพวกเดรัจฉีนอกรีดนอกรอยเป็นพวกมหาโจรปล้นศาสนาเป็นพวกทำลายศาสนา ผมก็ไปนั่น ขอให้สิ่งที่ด่าหลวงปู่สาปแช่งหลวงปู่คืนสู่พวกนั้นทั้งหมดจะเป็นพระก็ตามเป็นอุบาสกอุบาสิกาอุบาสกอุบาสิกาก็ตาม ขอให้ความหายนะจงเกิดเห็นในปัจจุบัน เทวดารับทราบด้วยแล้วว่า เห็นไหมเทวดาเขาก็เปิดมิติไม่ได้ เพราะก็ดังที่เห็น